หลังจากที่ท่านผู้ว่านะคะกล่าวเปิดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพิธีการก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วนะคะมีการแจกทุนการศึกษาเด็กนะคะแล้วก็ผู้ปกครองก็มาร่วมนะคะมาร่วมกับเด็กน้อยด้วยนะคะใครเป็นใครบ้างนะคะนำภาพบรรยากาศนะคะมาฝากนะพี่น้องบ้านพเนียดที่มาร่วมงานนี้ไม่ได้นะคะไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ช่วงบรรยากาศนะคะของการที่น้องๆหนูๆนะคะพร้อมด้วย คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองนะคะเข้าแถวรอรับนะคะทุนการศึกษานะคะจาก ท่านผู้ว่านะคะแล้วก็หน่วยงานของราชการนะคะ ถ้าเกิดถ่ายภาพนิ่งก็อย่างที่บอกนะเก็บไว้หมดแน่เลยนะคะ เพราะว่าเด็กเยอะนะคะเด็กเยอะมากเลย แถวยาวเลยค่ะเก็บภาพลำบากนะคะก็ถือโอกาสนะคะนำทำคลิปนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ แล้วก็จะค่อยๆนะคะลากกล้องนะคะจะไม่เลื่อนไปเร็วๆนะคะจะได้เห็นนะคะ ลูกหลาน เรานะคะมารับทุนการศึกษานะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะจากท่านผู้ว่าราชการนะคะจังหวัด ลูกหลานใครนะคะดูดูกันเอาเองนะคะ เพราะว่าเจ๊ก็ไม่รู้จักเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ จะพยายามเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมให้ได้มากที่สุดนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะการมอบทุนการศึกษา ถ่ายลากกล้องให้ดูให้เห็นนะคะให้เห็นตั้งแต่หัวแถวนะคะถึงท้ายแถวนะคะ ภาษานิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กเยอะนะคะ เด็กเยอะมากเลย นำภาพให้ทุกท่านนะคะรวมอนุโมทนานะคะและรับชมคลิปนะคะภาพของคุณงามความดีนะคะดูแล้วก็ไม่เบื่อนะคะดูแล้วก็มีความสุขนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องดีงามนะคะเจ๊ถนัดมากค่ะในการที่จะทำคลิปนะคะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะไม่ไม่แน่ใจว่ามอบอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นข้างในมีของนะคะของหน่วยงานราชการนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ